ตัดดอกได้ตัดดอกเลยนะคะ ดอกขนาดนี้เวลานี้ค่ะ ต้องตัดตอนเช้าก่อนที่เราจะรดน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะ รดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมน้ำมันจันทร์แช่เลยนะคะ สำหรับท่านที่มีต้นไม้แหย่แย้หรือว่าว่านเทวบุตรที่กำลังออกดอกแบบนี้ อยากจะเก็บดอกใส่น้ำมันจันทร์เพื่อพกพา เสริมความเฮง ความรวย ปังปัง เสริมสิริมงคลตลอดทั้งปี เพราะไม้แหย่แย้ของเรานะคะ จะออกดอกเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นค่ะ และเวลาบานนะคะ จะบานแค่2วันค่ะ อย่างช่อนี้นะคะ เมื่อวานบานค่ะ วันนี้เป็นแบบนี้เลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ เวลาที่จะเก็บดอกนะคะ จะต้องเก็บดอกตอนที่เขากำลังบานแบบนี้นะคะ อย่ารอให้ผ่านไปอีก1วันค่ะ เพราะว่าถ้าผ่านไปอีก1วันนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลย แต่ก็ไม่ต้องเด็ดทิ้งนะคะ เดี๋ยวก็จะมีลูกของไม้แหย่แย้ติดมาที่ปลายช่อนะคะ รอระยะเวลาอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ตามปลายช่อดอกอะค่ะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเมล็ดของไม้แหย่แย้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีเมล็ดซะทุกช่อนะคะ จะมีช่อที่ได้รับการผสมพันธุ์จากแมลงเท่านั้นค่ะ สำหรับช่อนี้นะคะ ก็เริ่มบาน 2-3 ดอกแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะบานเต็มที่แล้วก็เก็บได้ค่ะ